ฉันคือนักล่าสมบัติใน MetroRoyale จาก PUBG Mobile แต่กลับไม่เคยขึ้นรถทันเลยสักรอบ ถ้าต้องเจอกับหมวกเลเวลหกแล้วยังต้องจัดการได้ด้วยกระสุนแค่นัดเดียว ปืนแบบไหนที่จะทำแบบนี้ได้ แน่นอนว่าต้องเป็น sniper เรามี trick ดีๆมาฝาก ซึ่งก็คือการเปลี่ยนให้ตัวเองกลายเป็นคนเจ้าเล่ห์เหมือนกัน วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เอ เอ็ม อาร์ และ เอ็ม ยี่สิบสี่ โดยเป็นการรีวิวปืน sniper ก่อนอื่น เรามาเปรียบเทียบข้อมูลของปืนทั้ง สาม กระบอก เมื่อไม่ได้ติดตั้งอุปกรณ์เสริม ดูจากข้อมูลแล้ว เอ เอ็ม อาร์ น่าจะดีที่สุด อย่างไรก็ตาม เอ เอ็ม อาร์ ติดตั้งได้เพียงแค่ศูนย์เล็งเท่านั้น และไม่สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมชิ้นอื่นได้อีก ราคายังแพงกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ถึง ห้าแสน ในส่วนของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม เมื่อติดตั้งอุปกรณ์เสริมครบชุด ข้อมูลของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ในด้านต่างๆ ดูจะสูงกว่า เอ เอ็ม อาร์ พอสมควร กระสุนที่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ใช้มีราคา สองพันห้าร้อย เท่านั้น ซึ่งถูกกว่ากระสุนที่ เอ เอ็ม อาร์ ใช้ถึง หนึ่งพัน ก่อนหน้านี้ราคาของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ที่ สอง ล้าน แต่ตอนนี้ราคาลดลงเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียว หนึ่ง ล้านก็จัดได้เลย คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม จะบอกให้นะ หลายคนบอกว่า เอ ดับเบิลยู เอ็ม ควบคุมง่ายมาก เรามาดู เอ็ม ยี่สิบสี่ กันดีกว่า ข้อมูลแต่ละด้านของอาวุธนี้จะไม่ค่อยดีนะ ไม่สามารถจัดการศัตรูได้ในนัดเดียว เมื่อเปรียบเทียบกับ sniper อื่นแล้ว ข้อดีเพียงอย่างเดียวคือราคา แต่ว่าราคา แปดแสน แนะนำให้ลองเล่นปืนกระบอกอื่นดีกว่า sniper อัตโนมัติ จากนั้นเรามาดูว่า sniper ทั้ง สาม แบบนี้ ข้อมูลด้าน damage ที่มีต่อหมวกเลเวลหก เมื่อทักษะของอาวุธถึงระดับสูงสุด ค่า damage ของ เอ ดับเบิลยู เอ็ม และ เอ เอ็ม อาร์ จะเท่ากัน เป็นปืนที่มีคุณภาพต่างกัน สามารถดูข้อมูล damage ที่มีต่อหมวกเลเวลหกได้จากรูปนี้ ปืน เอ็ม ยี่สิบสี่ มีคุณสมบัติต่างกัน สามารถดูข้อมูล damage ได้ที่หมวกเลเวลหกจากรูปนี้ โดยสรุปแล้ว ถึงไม่มีอุปกรณ์เสริมสักชิ้น ก็สามารถยิงหมวกเลเวลหกได้ด้วย กระสุนเพียงนัดเดียว มีแค่ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หรือ เอ เอ็ม อาร์ ที่สามารถทำได้ แต่มีแค่คุณภาพ สี่ แบบ ตามที่แสดงในภาพเท่านั้นที่สามารถทำได้ แต่หลังจาก เอ ดับเบิลยู เอ็ม ติดตั้งอุปกรณ์เสริม ข้อมูลก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วเราควรเลือก sniper แบบไหนในการต่อสู้จริง เหล่านักกระโดดร่มคงมีปืนในใจกันแล้วใช่ไหม อะไรนะ คุณถามฉันว่าต้องพกอะไรเพิ่มอีกไหมนอกจากปืน กระสุน ยี่สิบ นัด น้ำสองขวด เหล่า sniper ลุยเลย